อ้าหำหันบังไฟก็อยู่ไสบ้าบ้านเฮาแม่
หาอยู่นี่อยู่ใส่บุรีเขาไปเขาพาไป
ผมเนี่ยเป็น คนจุดเองนี่
ละหันอยู่ไสละหำ ละหันอยู่ไสละหำ
อันนั้น
แข่งกับเจ้าไปไป
ไปหาหาน อ่า
ไอ้บังไฟสิมาแข่งกับเจ้าถิ่นอยู่ไสอยู่นี่แม่
ฮะ นี่มันมีอยู่นี่เลยนี่บังไฟ้
ไอ ทำไดเนาะ
เนี่ยไอ้เนี่ยบางหันก็ต้อง ตู ตูก็ต้องตู ตู
นี่บ่บังไฟบ้านน้องบกหันบังไฟน้องบก
เอ้ยมันคือสูงขังอยู่เนี่ย
ปาดไฟที่ขึ้นจุดวะ
ที่วันนี้ไม่สาวรถ
อ้ำได้ยินข่าวว่าตู้มีบังไฟมาแข่งกับเฮาบ่
เมียนแล้วก็ค่อยนี่เนาะเนาะ
อ่า บังไฟสูตรใดวะ
นี่เดี๋ยวจะกระหูดอกสุดใดขึ้นหันคอน หันคอน
เออได้ได้ได้
เอาตกไปขึ้นก้อนนี่
คันบ่เจ๋งเลยจะมาท่ากับเฮานะ
เออเตรียมตัวโลดเด้อขึ้นเลยบาดนี้ไอ้ล่ะ
เอ อ บ่มีปัญหา
อ่าจัดไป
ไว้พอชุดแหน่บังไฟน่ะ จ้างมาสิบบาทหาด้นเลยนี่บ่จุจักเถื่อนี่
เอ้าจุดไหนเนี่ยจุดไหนเนี่ยก็ได้เขาแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสายลูกไฟแล้วครับ โอ้โหครับพูน ตอนนี้อยู่เทิงฟ้าครับเทิงฟ้าโอ้ยลงมาขี่เมฆขาวขี่เมฆดำลงไป นอนอิงติงดูนอนจบๆครับโอ้ยบ่อยากกี่เว้าเลยครับตอนนี้หมอนกับหมอนแต่ว่านอนแรงแรงรับลุยๆไปแล้วมือเสาจะตื่นนะครับนี่ นอนแนวนอนเลยเลยนี่นอนไปอาลานหมดแล้วครับหอดพุ่นแล้วโอ้โหตอนนี้กำลังอยู่สูงเติบอยู่ กว่าจะหอดลงมา โอ้ยหอดที่ได้จึ๊บหอดที่ได้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เรียบร้อยครับ มันไหนแบกมาย่างกูนะขึ้นไปลูกเอ้ยลูกหลานบังไว้ก่อนนะจะผิดท่าจะผิดท่าเด้ออย่าเด้อ
อ่า บังไฟจานจ้อยบ่นี่ อ่า สามสองสามสอง
ไปใส่บ้า สองสามสองเอาจัดไปเลย เอาครับบังต่อไปบังของผมเองครับตอนนี้ กำลังขึ้นแท่นใหม่แล้วครับ พร้อมจะจุดแล้ว จะจุดได้เลยสามสองหนึ่งไปครับ จุดแล้วครับบังนี่ครับบังนี่ครับ บังผมสั่งมาจากไกลครับ ครับตอนนี้เรายังชนวนสามหนึ่งไปครับเรียบร้อยครับตอนนี้กำลังเข่าแล้วครับพอพิชุแล้ว จวดพี่น้อง เรียบร้อยว้ายจะมาจากใส่ใต้เรียงแงงจอย
มึงสูตรใดวะ
เออ
โอ้ยมันยูเรียตัวนั้นมันยูเรียตัวนั้นแม่ฮะ
ไอ้สงสัยสิเพียแล้วงานนี่มีเขาลงเนี่ยมีแต่ต้มอยู่ใส่บ่นี่ เอาละครับท่านผู้ชมที่กำลังรอคอยบั้งไฟสูตรสองหนึ่งสองสองสามสองสี่ครับ ไปแล้วครับจะไปแล้ว เกินไปเรียบร้อยแล้วครับเกินไปขึ้นไปสู่ไม่ขาว เกี่ยวครับ เกี่ยวอ้อมแอมอ้อมแอมไปจะวุ่นแล้วครับ ตอนนี้กำลังที่ปล่อยควันเบาๆครับ ตัดหางเรียบร้อย ถ้ากล่องนี้จะไหนครับลองเลยมาบอกเวลาแล้วครับอยู่ทั้งฝ่ายทั้งโอ้โหตรงไหนอยู่เด้อสูงครับ ป้ายใหม่ครับป้ายใหม่เด้อบอกก้างนะครับ สงสัยสิบอกก้าง แต่ตอนนี้ก้างอยู่ข้างล่างครับก้างแขนครับ แต่ว่าบังไฟบอกก้างครับใหม่หมดแล้วเรียบร้อย
บ่ลงบ่ลงข้างต้นไม้
อ้าว
ไอ้ ได้กล่องมาแต่ใดเนี่ย
เฮ้ยได้มาใส่กับตามเลยนี่ ออกมารายงานเลยนี่
มันแมนบ่
เฮ้ยมีแต่คนติดต่อมามาเดี๋ยวไปจากเถื่ออยู่
อ่ะเพิ่นว่า
แมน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 